สวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์พามาดูที่ดินแปลงเล็กๆนะคะเหมาะสำหรับ ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ ทำเป็นสไตล์โคกหนองนานะคะ ด้านหน้าแปลงที่นะคะ เป็นทางหลวงชนบท ด้านขวามือของแปลงที่เป็นถนนหินคุกมีสาธารณะสองด้านนะคะ โอบล้อมไปได้เพื่อนบ้านไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะ ด้านหน้าเป็นทางหลวงชนบท ที่ดินทั้งหมดเนื้อที่ 399 ตารางวานะคะ เราขายยกแปลงในราคา 480,000 บาท เป็นโฉนดคุดแดงนะคะ ไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้นนะคะโฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระ อะไรเลยนะคะ แปลงที่ดินนี้ห่างจากอบต.โพม่วงพันธ์โดยประมาณ 1.9 กิโล ห่างจากอำเภอสามโก้โดยประมาณ 9 กิโลนะคะ ห่างจาก จังหวัดอ่างทองโดยประมาณ 29 กิโล ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตโดยประมาณ 100 กิโล ห่างจากโรบินสันสุพรรณบุรีโดยประมาณ 25 กิโลนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงโฉนดพร้อมโอนไม่ติดภาระใดๆทั้งสิ้นนะคะ ด้านซ้ายมือของแปลงที่นะคะ เราสามารถวิ่งออกไปตัวจังหวัดอ่างทองออกสายเอเชียได้นะคะ ส่วนด้านขวามือของเราสามารถวิ่งไปจังหวัดสุพรรณบุรีโรบินสันสุพรรณบุรีออกถนนเส้น 340 ได้นะคะ อันนี้ โอบล้อมไปด้วยเพื่อนบ้านนะคะ หน้าแปลงที่ดินเราก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยว ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการ หาที่ปลูกสร้าง บ้านอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดดูที่ได้นะคะ 0925816638 ทิปนะคะ แอดไลน์สอบถามรายละเอียดและนัดดูที่ได้นะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ